สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาอีกเรื่องนึงค่ะมาดูภารกิจของท่านมทหนึ่งบ้างนะคะคุณอนุทินค่ะวันนี้มีประเด็นร้อนค่ะมีการเรียกอธิบดีกรมการปกครองนะคะหารือเรื่องการควบคุมการใช้อาวุธปืนโดยอาจจะไม่ออกใบอนุญาตให้กับคนทั่วไปได้ง่ายๆอีกแล้วค่ะเพื่อป้องกันเหตุจากต้นทางอย่างที่เราทราบนะคะเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ห้างสยามพารากอนเนี่ยแหละค่ะวันนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีค่ะมีการให้สัมภาษณ์ก่อนจะประชุมพิจารณาควบคุมการครอบครองการพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนสิ่งเทียมปืนว่าวันนี้ได้มีการเชิญอธิบดีกรมการปกครองมาหารือเกี่ยวกับการควบคุมการใช้อาวุธปืนและต้องการได้รับทราบถึงข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการครอบครองอาวุธปืนรวมถึงปืนแบงก์กันนะคะหรือว่าบีบีกันและของเล่นต่างๆถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือเด็กสิบสี่นะคะใช้แบงก์กันนะคะในการก่อเหตุที่สามารถทำอันตรายได้ต้องมาดูกันว่าตรงไหนที่เราต้องควบคุมซึ่งตนได้ให้นโยบายไปว่าไม่อนุญาตให้ออกใบอนุญาตให้กับบุคคลทั่วไปค่ะนอกจากนี้นะคะยังขยายขอบเขตของกฎหมายค่ะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์อื่นที่นำมาดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ด้วยซึ่งก็ได้ให้นโยบายไปกับอธิบดีกรมการปกครองแล้วยังต้องไปดูกฎหมายทั้งหมดด้วยหากมีความจำเป็นต้องมีการแก้ไขพระราชบัญญัติก็ต้องทำเพื่อให้สอดรับนะคะกับแนวคิดของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการจำกัดการใช้อาวุธปืนเหล่านี้ขณะเดียวกันสนามยิงปืนเองนะคะก็ต้องมีการควบคุมด้วยเพราะเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะขีดเส้นใต้ค่ะไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ์เข้าไปซ้อมยิงปืนนะรวมถึงการเข้มงวดเรื่องของใบอนุญาตพกปืนด้วยกรณีที่เป็นกีฬายิงปืนก็กำหนดให้ฝากปืนไว้ที่สนามยิงปืนให้ไม่สามารถนำออกมาข้างนอกได้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะหลังที่เกิดเหตุสลดขึ้นค่ะทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปถามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสนามยิงปืนก็ดีหรือว่าสิ่งที่เราควบคุมก็ดีในเรื่องของปืนที่ขายทางออนไลน์ล่ะคะได้มีการดำเนินการอย่างไรวันนี้ตำรวจได้มีการทลายในเรื่องของแก๊งที่มีการทำปืนดัดแปลงปืนด้วยนะคะคุณผู้ชมติดตามได้นะคะในไทยโพสต์ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เลยมีเรื่องนี้ให้ติดตามด้วยค่ะ